สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในโหมดของลิซ่าเช่นเดิมนะเราอยู่กับลิซ่ามาหนึ่งเดือนเต็มต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับโซโล่ของลิซ่าเรียกได้ว่าเป็นกระแสทุกช่องทางนะก็หลังจากที่ไปออกอินกิกาโยนะครับลิซ่าก็มีการโพสต์ถึงผู้สนับสนุนด้วยนะหลังจากที่พลาดได้ถ้วยของอินกิกาโยไปก็บอกว่าขอบคุณที่รักหนูนะแล้วก็ไม่ว่าหนูอยากจะทำอะไรทุกคนก็พร้อมที่จะให้กำลังใจเสมออยากบอกทุกคนว่ารักแล้วก็คิดถึงมากๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เจอหนูก็อย่าเสียใจนะคะหนูรู้ว่าทุกคนคอยส่งกำลังใจมาให้หนูตลอดขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกันมาตลอดนะคะนะครับก็มีการส่งกำลังใจให้ลิซ่ากันเพียบเลยนะจากแฟนๆทั่วโลกก็เป็นการโปรโมทนะครับ stage ในเกาหลีเนี่ยก็เหมือนจะจบไปแล้วแล้วหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเดินทางเข้าสู่ปารีสนะครับในช่วงเดือนตุลาคมแต่ว่าก่อนจะถึงก็มีข่าวดีฮะข่าวดีของลิซ่าหลังจากที่สัปดาห์ก่อนมีข่าวดีสำหรับเพลง Money ของลิซ่าที่ขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งของหมวดเพลงแรปที่ขายดีที่สุดในอเมริกานะครับล่าสุดครับก็มีการจัดอันดับนะครับ Billboard The Global นะครับเป็นเพลงที่มาจากทั่วทุกสารทิศซึ่งเพลงของลิซ่านะครับลลิสาค่อยๆไต่อันดับขึ้นไปนะไปโผล่ในเก้าอันดับแรกของ Top สิบ The Global นะครับซึ่งในชาร์ตนี้มีเพลงอันดับหนึ่งที่ครองกันมาอย่าง Stay นะครับซึ่งศิลปินเนี่ยก็เป็นของ The Kid Laroi แล้วก็ Justin Bieber แล้วก็ล่าสุดครับลิซ่าลลิสาเนี่ยนะครับโดดขึ้นไปเป็นอันดับสองแล้วจากการรายงานของ Billboard เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็น Stay นะครับซึ่งมีผู้เข้าชมเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ล้าน stream ยังคงร้อนแรงอยู่แต่ที่มาใหม่เนี่ยฮะลลิสาของลิซ่ามีรายงานว่าลิซ่านั้นเกิดที่ประเทศไทยครับเนี่ยอันนี้น่าภาคภูมิใจฮะบิลบอร์ดว่าอย่างนี้ในฐานะสมาชิก Blackpink ทำคะแนนสูงสุดอันดับที่แปดแล้วก็อันดับที่สองในการสำรวจซึ่งก็ไปต่อเนื่องกับเพลง Ice Cream แล้วก็ Love Sick Girl ของ Blackpink นั่นเองนะครับก็เป็นวงของเธอเองแล้วก็กลายเป็นว่าเธอกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวของ K-pop ที่สามารถติด top สิบของบิลบอร์ดนี้ได้นะครับและลิสาก็ปังไม่น้อยแล้ว Money ก็กำลังจะมาฮะเรียกได้ว่ากระแสทั่วโลกนั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับลิสเราตอนนี้ก็คงเดินหน้าแล้วครับลุยต่อในงานระดับโลกนี่ฮะของจริงฮะฟาดไม่ยั้งกับการติด top ในบิลบอร์ดนั่นคือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe วันนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ